สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับนี่ก็เดินทางกันมาถึงครึ่ง patch สี่จุดห้า กันแล้ว น่าจะมีหลายคนที่เปิดกาชาหาตัวของ Chiori ตัวละคร ห้า ดาวตัวใหม่ที่เป็นประเด็นให้ถกเถียงกันในหมู่ผู้เล่นว่าสรุปแล้วตัวละครนี้เก่งมากพอควรที่จะเปิดหามาเล่นดีหรือเปล่านะครับแล้วก็จะสามารถทดแทนหรือว่าเทียบเท่าตัวของอาเบโดตัวละคร ห้า ดาวทำหน้าที่ได้เหมือนกันหรือไม่หลายๆคนก็น่าจะตัดสินใจกันได้แล้วนะครับแต่ก็น่าจะมีอีกหลายๆคนเช่นเดียวกันที่เพิ่งมาเล่นหรือยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดตัวละครไหนดีอาบิดมันก็โหดหินซะเหลือเกินบางคนอาจจะขาด damage บางคนอาจจะขาด support ดีๆหรือแม้แต่อาจจะไม่รู้ว่าต้องเปิดตัวละครไหนดีนะครับเพื่อจะทำให้ ไอ ดี ของเราเก่งขึ้นใครที่ลังเลไม่รู้ว่าจะเปิดตัวละครไหนใน patch สี่จุดห้า นี้ลองฟังกันนี้ให้จบนะครับอาจจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่างที่รู้กันนะครับว่าตัวละคร ห้า ดาวใน patch สี่จุดห้า นี้ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง ก็ก็จะมี Chiori ตัวละคร ห้า ดาวธาตุหินอาวุธทากิ Itto ตัวละคร ห้า ดาวธาตุหินเช่นกัน ส่วนครึ่งหลังก็จะมีคาเดฮาระ Kazuha ตัวละคร ห้า ดาวธาตุลม และ Neuvillette ตัวละคร ห้า ดาวธาตุน้ำ ทั้ง สี่ ตัวละครนี้ สอง ตัวเป็น damage หลักที่ทำ damage บนสนาม ส่วนตัวหนึ่งเป็น damage เสริมจากนอกสนาม และอีกตัวเป็นตัวละคร support ที่ช่วยทำ damage ธาตุได้แรงขึ้น บอกเลยว่าทั้งน่าสนใจและก็ตัดสินใจยากมากๆเช่นกัน ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสรุปภาพรวมของแต่ละตัวละครและแนะนำให้ว่าตัวละครนี้เหมาะกับคนที่กำลังขาดอะไรใน ไอ ดี นะครับ ก็ได้ช่วยได้ไม่มากก็น้อย เริ่มจากตัวละครแรก Chiori ภาพรวมของตัวละครนี้ใน ซี ศูนย์ จะเป็นตัวละครทำ damage นอกสนามคล้ายกับตัวของอัลเบโด แต่ที่แตกต่างชัดเจนเลยคือความถี่ของ damage สกิลธาตุของอัลเบโดจะทำ damage ทุกๆ สอง วินาที ส่วนตุ๊กตาของ Chiori จะทำ damage ทุกๆ สามจุดหก วินาที ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นความต่างแรกที่ช่วยให้ตัดสินใจได้แล้วอย่างหนึ่งนะครับ เพราะแม้ว่าตุ๊กตาของ Chiori จะทำ damage ได้ทุกๆ สามจุดหก วินาทีก็จริง ฟังดูเหมือนจะช้ากว่าสกิลธาตุของอัลเบโด แต่ก็ถูกแทนที่ด้วยจำนวนแทนนะครับ ตุ๊กตาของ Chiori หลังจากใช้สกิลธาตุจะใช้แบบปกติหรือแบบกดแล้วเปลี่ยนตัว ก็จะสร้างตุ๊กตาขึ้นมาหนึ่งตัวทันที แต่ให้เราสลับไปเล่นตัวละครธาตุหินที่สามารถสร้างวัตถุธาตุหินได้ Chiori จะเรียกตุ๊กตาขึ้นมาอีกหนึ่งตัวรวมเป็นสองตัว ทีนี้จากของเดิมที่ทุก สามจุดหก วินาทีทำ damage ได้ครั้งเดียวก็จะกลายเป็นในทุก สามจุดหก วินาทีทำ damage ได้สองฮิตแทนนะครับนี่จะเป็นความต่างเรื่องของ damage และความถี่ที่ทำให้ตัวของ Chiori แตกต่างจากตัวของอัลเบโด แต่ก็หมดเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบในตัวของ Chiori หากปลดกลุ่มดาวถึงกลุ่มดาวสี่ Chiori จะสามารถเรียกตุ๊กตาได้สูงสุด สี่ ตัวด้วยกัน แต่อีกสองตัวจะมาในรูปแบบของวิญญาณตุ๊กตานะครับแวบไปแวบมา แต่นั่นก็ทำให้ damage ของตัว Chiori สูงขึ้นจากการปลดกลุ่มดาวนั่นเอง ส่วนถ้าใครจะไปสุดเลย การปลดถึงดาวหกจะทำให้การโจมตีปกติของ Chiori แรงขึ้นอีก สองร้ ร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าทำ damage หินได้แรงจุใจแน่นอน ส่วนเรื่องความหลากหลายเรื่องนี้ Chiori ก็จะแพ้ตัวของอัลเบโดนะครับ เพราะอัลเบโดไม่จำเป็นต้องพึ่งตัวละครที่สร้างวัตถุธาตุหินในการเล่น ฉะนั้นจึงจัดทีมได้หลากหลายกว่าใครที่กำลังอยากได้ตัว damage ธาตุหินแรงๆที่เป็น damage นอกสนามที่ยิ่งปลดดาวยิ่งเก่ง Chiori จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแต่ถ้าให้นำจริงๆถ้าใครอยากจะเอามาเล่นแบบฮิวใจกดแค่ ซี ศูนย์ ก็เพียงพอแล้วกำลังดีแต่ถ้าอยากเอามาเล่นเป็นตัวทำ damage กลางๆก็จัดไปเลย ซี สอง ไม่ก็ ซี สี่ เพราะจะช่วยเพิ่ม damage ได้เยอะแต่ถ้าชอบจริงๆรักเลยตัวนี้ก็จัด ซี หก เลยครับ damage แรงถึงใจแน่นอนตัวละครต่อมาอาราทากิ Itto ตัวละครนี้เหมาะกับคนที่ชอบ damage หินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะ DPS ธาตุหินที่ต้องเน้นทำ damage บนสนามเพราะเป็น DPS ธาตุหินที่ต้องเน้นทำ damage บนสนามแถมตัวนี้มีเรื่องการเก็บ stack ท่าไม้ตายอีกถึงจะนานกว่าจะเก็บครบแต่ถ้าได้ชาร์จโจมตีบอกเลยว่าแรงโคตรๆเกินมาขนาดนี้หลายคนที่ยังไม่มี Itto ก็อาจจะอยากได้มาใช้งานอยู่บ้างนะครับในกรณีที่ขาด DPS ธาตุหินแต่ผมจะบอกแบบนี้ว่า Itto ทำ damage ได้แรงก็จริงแต่การปั้นตัวละครนี้รวมถึงการจัดทีมที่เหมาะสมทำได้ยากกว่ามากเลยนั่นก็เพราะเนื่องจาก Itto damage จะแรงมากน้อยขึ้นอยู่กับพลังป้องกันที่ Itto มีฟังดูเหมือนจะหาได้ไม่ยากใช่ไหมครับในการฟาร์ม artifact แต่ละครั้งยังไงทุกคนก็น่าจะมีเห็นป้องกันกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเวลาฟาร์มเนี่ยแต่ในความเป็นจริงเวลาเล่น Itto เราต้องมีโกโร่ตัวละครสี่ดาวธาตุหินคู่บุญติดไปด้วยทุกครั้งนะครับพูดง่ายๆคือมี Itto ก็ต้องมีโกโร่นะครับสองตัวละครนี้เหมือนถูกสร้างมาคู่กันนะครับอ๋อแล้วก็ขอเพิ่มเติมเรื่องของโกโร่สักเล็กน้อยนะครับหากในทีมมีตัวละครธาตุหินครบสามตัวเวลาใช้ skill ธาตุจะได้รับ buff เพิ่มพลังป้องกันต้านทานการหยุดชะงักและโบนัส damage หิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามีโกโร่ ซี หก buff ทั้งหมดจะสูงขึ้นนะครับโดยพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทานการหยุดชะงัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโบนัสธาตุหินอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคำนวณแบบนับบวกเข้าไปเลยก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนั้นโบนัสหินคงเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมว่ามันแปลกๆเลยไปนั่งคิดมาเล่นๆปรากฏว่ามันเพิ่มจริงๆแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อให้มี ซี หก แล้วก็ตามแต่เนื่องจากโบนัส damage ธาตุหินที่หลังจากใช้ skill ธาตุแล้วจะอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เพิ่มเติมให้สำหรับคนที่อยากจะเอาตัวของโกโร่มาเล่น combo คู่กับตัวละครธาตุหินที่พลังป้องกันมีส่วนช่วยให้ damage แรงขึ้นว่าจริงๆแล้วสามารถเพิ่มโบนัส damage ธาตุหินได้เท่าไหร่นะครับแล้วอย่างที่บอกไปนะครับพลังป้องกันของ Itto จริงๆแล้วมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับจำเป็นต้องมีตัวมาคอยเสริมมาคอย buff ให้พลังป้องกันสูงขึ้นยังไงซะการเล่น Itto ก็ต้องมีโกโร่คู่ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย damage หายไปเยอะพอสมควรเลยยังไม่นับรวมเรื่องพลังงานที่หากปั้นใช้งานจริงๆจังเราต้องหาพลังป้องกันอัตราคิความแรงคิและฟื้นฟูพลังงานด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะ ulti ไม่ทัน damage จะขาดเยอะนะครับแล้วก็ damage หลักของ Itto จะมาจากการกดใช้ท่าไม้ตายทั้งหมดเลยนะครับใครที่กำลังอยากได้ตัวละครธาตุหินเก่งๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องกดแบบว่า ซี สอง ซี สาม ด้วยเพียงแค่ ซี ศูนย์ นี่ก็เก่งแล้ว Itto ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับแนะนำเลยสำหรับคนที่ต้องการนะตัวละครต่อมา Kazuha อันนี้แนะนำจริงๆว่าใครที่ชอบเล่น damage ธาตุในเกมนี้อย่างเช่น combo ธาตุไฟ ไฟฟ้า น้ำหรือว่าน้ำแข็ง แล้วคิดว่า damage ที่ตัวเองทำมันไม่แรงเลย ผมอยากให้ลองเอา Kazuha ไปเล่นด้วย ไปทำ combo ลดต้านทานธาตุและ buff damage ธาตุ Kazuha จะช่วยให้ตัวละครเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับ อันนี้แนะนำจริงๆ ไม่ได้อวยเลย เพราะอย่างทีมที่ผมชอบเล่นอย่างทีมอายากะแช่แข็ง ถ้าแค่เล่นลำพังอายากะคนเดียว damage จบ Abyss ยากแน่นอน เพราะอายากะผมเป็นแค่ ซี ศูนย์ และไม่ได้กดดาบประจำตัวมาด้วย หรือต่อให้บวกเชนเหอเข้าไปด้วย damage ก็ยังรีดได้ไม่สุดอยู่ดี แต่การเพิ่ม Kazuha เข้าไปในทีม มันช่วยให้ตัวเลข damage สูงขึ้นได้นะครับและไม่ใช่แค่ทีมนี้เท่านั้น เพื่อนๆสามารถเอา Kazuha ไป combo ด้วยได้เลย วิธีการลดต้านทานธาตุหรือ buff damage ธาตุก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่เพื่อนก็ต้องมีตัวของ Kazuha ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ artifact ของ Kazuha เป็นเซตสีลม จากนี้พอเราเอา Kazuha ไปกระจายธาตุไหนที่ตัวของศัตรู ศัตรูก็จะลดต้านทานธาตุนั้นไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และบวกกับความสามารถของตัว Kazuha นะครับ ที่เมื่อทำการกระจายธาตุนะครับ damage จะสูงขึ้นตามค่าความชำนาญธาตุที่ Kazuha มีนะครับ ถ้า Kazuha มีความชำนาญสูงๆเนี่ย damage ที่ได้ก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเผื่อใครไม่เห็นภาพนะครับผมจะได้ฟังแบบนี้จากไลฟ์ที่ผมลองปิดให้กับสมาชิกในช่องไปนะครับใช้ทีมเดียวกันเลย ไอ ดี แรกนะครับไม่มี Kazuha แต่ว่าอีก ไอ ดี นึงมีเรียกได้ว่า damage ห่างกันเยอะมากนะครับ ไอ ดี หนึ่งสามารถจบ Abyss ได้ เพราะว่ามี Kazuha มาช่วย buff damage ธาตุแต่ที่เรื่องจบ Abyss ไม่ได้นะครับเพราะ damage ขาดจากการที่ไม่มี Kazuha มาช่วย buff damage ธาตุในทีมฉะนั้นแนะนำว่าใครที่กำลังอยากได้ support ที่มาช่วยให้ตัวละครของเพื่อนเก่งขึ้นเปิด Kazuha มาใช้งานได้เลยครับคุ้มค่าแน่นอนและตัวละครสุดท้าย Neuvillette ตั้งแต่เริ่ม patch สี่จุดศูนย์มา Neuvillette ก็น่าจะเป็นที่ต้องการของใครหลายคนนะครับ เพราะตัวละครนี้ทำ damage ธาตุน้ำได้แรง เพราะตัวละครนี้ทำ damage ธาตุน้ำได้แรงและต่อเนื่องมากๆ ใช้คำว่าถ้าปั้นตัวดีๆ และเล่นแบบเป๊ะๆ แทบจะทำ damage ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าไม่ติด cooldown skill ภาพรวมของตัวละครนี้ค่อนข้างแตกต่างจาก ดี พี เอส ตัวอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับ เพราะ Neuvillette จะเน้นที่การชาร์จโจมตีแบบยิง damage ธาตุน้ำออกไปเป็นเส้นตรง แต่ที่พิเศษเลยคือตัวละครนี้สามารถ heal ตัวเองได้ด้วยนะครับ หลายๆคนที่เล่นเกมนี้มาสักพักก็น่าจะเห็นคนเอา Neuvillette ไปลองบิดตัวเดียว ตัวละครนี้สามารถ heal ตัวเองได้ด้วยนะครับ อันนี้โอ้โหเวอร์วังมากนะครับตอนที่ตัวละครนี้ออกมา และหลายคนที่เล่นเกมนี้มาสักพักก็น่าจะเห็นคนเอา Neuvillette ลองบิดตัวเดียวมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็เก่งเกินหน้าเกินตาตัวละครที่ ดี พี เอส gen แรกๆมากนะครับ damage แรง heal ได้อีกไม่แปลกที่หลายคนอยากให้ตัวละครนี้มาเล่นนะครับ แต่ผมจะบอกแบบนี้ว่าไม่ใช่ว่า Neuvillette จะเก่งไร้เทียมทานนะครับ เพราะเราไม่ได้ปลดดาวหนึ่งให้กับ Neuvillette เราต้องมั่นใจว่าเราเก่งมากพอที่จะหาตำแหน่งการยืนทำ damage ได้ดีนะครับ เพราะว่าในตอนที่ชาร์จโจมตี มันตกเป็นเป้าให้ศัตรูโจมตีได้ง่ายมากๆ แถมพอโดนขัดชาร์จโจมตีก็จะหายนะต้องมาเริ่มเล่นใหม่อีกเสียเวลามากๆนะครับ แต่ตรงนี้ก็อาจแก้ปัญหาได้โดยการที่เราใส่ตัวโล่หนาๆเข้ามาในทีมนะครับ ตัวโล่นี่ก็อย่างเช่นพวกจงหลีไดโอนาหรือไม่ก็ตัวอย่างเคียระอะไรแบบนั้นนะครับ แต่นั่นก็จะล็อกสล็อตตัวละครในทีมเลยว่าต้องมีตัวโล่หนึ่งตัวในทีม ส่วนที่เหลืออีกสองตัวนะครับก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าจะใส่ตัวละครไหนมาทำ combo ร่วมกับ Neuvillette นะครับ แน่นอนว่าเราจะเล่นแบบ mono Hydro ก็ได้เหมือนกันนะครับธาตุน้ำล้วนก็ได้เลย หรือจะเอาไปเล่นกับทีมอื่นเราก็ต้องมา manage ทีมดีๆนะครับว่าจะใส่ตัวละครไหนเข้ามา ตรงส่วนนี้แนะนำว่าแล้วแต่ความชอบเลยนะครับเพราะ damage ธาตุน้ำแรงๆใครบ้างหล่ะจะไม่ชอบจริงไหมแต่ถ้าเราอยากเล่น Neuvillette ให้ทำ damage ได้แรงเนี่ยนอกจากการปั้นตัวละครแล้วนะครับการจัดทีมเอ่ยเทคนิควิธีการเล่น Neuvillette ก็มีส่วนทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าใครนะครับไม่ได้ติดปัญหาเรื่องของเทคนิคการเล่นทีมหรือว่ากลุ่มดาวแบบนี้สามารถจัด Neuvillette ซี หก มาเล่นคนเดียวได้เลยนะครับบอกเลยว่า Abyss ไหนก็เอา Neuvillette ไม่ลงนะครับถ้า Abyss รอบนั้นไม่ได้ต้านทานธาตุน้ำนะครับและนี่คือการแนะนำตัวละคร ห้า ดาวทั้ง สี่ ตัวใน PATCH สี่จุดห้า นี้จากผมนะครับหวังว่าจะพอช่วยได้ไม่มากก็น้อยและให้เรียงลำดับความน่าเปิดจากมากไปน้อย ผมให้อันดับแรกเป็น Neuvillette Kazuha Chiori และสุดท้าย Itto นะครับเรียงตามนี้เลยถามว่าทำไมเรียงแบบนี้เรียงจากอะไร ผมเรียงจากความคุ้มค่าและโอกาสการใช้งานนะครับและของทุกคนแหละครับลำดับความน่าเปิดของเพื่อนๆในตู้ในตู้ PATCH สี่จุดห้า รอบนี้เป็นยังไง รอบนี้เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกส่งปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครได้สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ